สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะมาตำถั่ว เดี๋ยวนี้คลุกถั่วก่อนนะพี่น้องเด้อ พอดีเมื่อกี้ใส่พริกใส่ไอ้นี่ไม่ได้ให้ดูพี่น้องจ๋า ก็อย่าว่ากันเนาะ ตำถั่วให้มันละเอียดจักนิดก่อนดิพี่น้องจ๋า ถั่ว เห็นไหมดอกเนี่ย ตำให้มันละเอียดจักนิดก่อน เพราะว่าบางคนเขาไม่มีฟันเนาะ ถ้าเขาตำแล้วมันไม่ อันนี้มันก็จะไม่อร่อย ตามด้วยมะนาวพี่น้องจ๋า ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่ไปเลย พี่น้องก็ใส่ตรงนี้แหละเนาะ ตามด้วยปลาร้าตอนพี่น้องจ๋า จวดไปเลย รสชาติมันจะได้แบบ โอ้ย หอมชุยๆ เลยพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินด้วยกัน หอยแมลงภู่อบพี่น้องจ๋า ร้อนๆ เลย เดี๋ยว โอ้ย ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ลูกไปเอาไอ้ตะหลิว หอยแมลงภู่อบ อบหอยแมลงภู่ <laughs> พูดผิด เออ เนี่ย แซ่บๆ เลยพี่น้องจ๋า เนี่ย ทำใหม่ๆ ร้อนๆ เลยแหละ เนี่ย อย่างอร่อยเลยพี่น้อง หอมๆ มาเด้อ มากินด้วยกันพี่น้องจ๋าเนี่ย อย่างเยอะเลย เมื่อเช้าไปตลาดไปเจอกิโล เขาขายสดๆ พี่น้องจ๋า เลยเหมามากิโลหนึ่ง ไม่กี่บาทหรอก เห็นตำถั่วไปดอกทีนี้ เห็นแต่หอยแล้วทีนี้พี่น้องเอ้ย นี่ กินให้หมดเลยพี่น้องเนาะ เปลือกมันเยอะ พอกินจริงๆ ว่าไม่มีเนื้อหรอเท่าไรดอกนะ มาพี่น้องจ๋า เห็นยัง นี่ ส้มตำฉันอยู่ไหนนี่ มีแต่หอย เต็มไปหมดเลย นี่ส้มตำอยู่นี่ นี่พี่น้องจ๋า เห็นไหมเนี่ย แซ่บๆ เลย ร้อนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ หอยแมลงภู่ อร่อยเด้อพี่น้อง เนื้อยังสดเลย ดูเถอะพี่น้องจ๋า เนื้อ มันหวาน อร่อย เสียงเปลือกมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ชิมส้มตำก่อน อร่อยเลยพี่น้อง อร่อย ก็ถ่ายได้พี่น้อง เดี๋ยว ข้าวเหนียวเมื่อวานพี่น้องจ๋า เหลือ มาอุ่นกินต่อ เสียดาย หอยแมลงภู่ ปกติก็ไม่เคยกินหรอกพี่น้อง หอยแมลงภู่กับตำไอ้ถั่ว ส่วนมากจะกินกับพวกเนื้อทอดเนาะ วันนี้เห็นหอยมันสด อยากกิน ก็เลยว่า มีถั่วอยู่กำหนึ่ง ลวกกินกับถั่ว ตำถั่ว ติดเหงือกติดฟันไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เหลือหรอกพี่น้องจ๋า หมด อันไหนเละหน่อยเราก็ไม่กินเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยพี่น้องเออ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องจ้า ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาเด้อ สวัสดีจ้า